วันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะกว่าจะมาเป็นร้านเสพเนื้อในวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง ย้อนกลับไปปี สองห้าหกสอง หรือ หก ปีที่แล้ว ตอนนั้นตุ้ยเป็นแม่ค้าเบเกอรี่ออนไลน์ค่ะ รับงานทำเค้ก งานปั้น งาน snack box ต่างๆ ส่วนเชฟเอก็ทำงานในโรงแรมค่ะ เรามีความคิดที่จะสร้างอนาคตร่วมกันค่ะว่าอยากมีธุรกิจร้านอาหารเล็กๆ สักร้านหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านที่ทำอาหารเอง ควบคุมเอง พอความคิดเราตรงกันแล้ว เราเลยคิดต่อว่าเราชอบอะไร จะเปิดร้านอาหารแนวไหนดี ก็มาจบที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เพราะเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ชอบกินเนื้อวัวด้วย จากนั้นเราก็เริ่มหาวัตถุดิบมาทดลองสูตรตะเวนกินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อดังๆ นั่งดูเขาทำดูระบบการจัดการของเขา แล้วก็กลับมาทดลองสูตร เริ่มจากการลองผิดลองถูกหาสูตรจากเว็บพี่กู หม้อแรกก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราทำเสร็จหม้อแรกเราก็เปิด pre-order กับเพื่อนๆ ผลตอบรับดีค่ะ หม้อแรกเพื่อนๆก็ pre-order จนหมดหม้อ จากนั้นเราก็เริ่มตะเวนหาที่หาอยู่นานค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนเลย ตะเวนขับรถหา ต้องบอกก่อนค่ะว่าบ้านเราไม่ได้มีฐานะดีมาก เราเลยมีเงินลงทุนรอบแรกไม่ได้เยอะ เงินก็มาจากการเก็บจากการที่เราทำงานมากันหลายปี และแล้วเราก็ได้ทำเลที่ตรงใจเรา เป็นร้านอาหารเก่าที่น่าจะร้างมานานกว่า สอง ปี อยู่แถวๆบ้านเราเลย ระยะเวลา หนึ่ง เดือนครึ่งกับการเตรียมเปิดร้าน เราลงมือเองทำทุกอย่าง เพราะอย่างที่บอกค่ะ เราไม่ได้มีเงินทุนหนา ขับรถไปซื้อจานเองที่ชลบุรี ซ่อมแซมร้านเองทำความสะอาดเอง ช่วงนั้นเหนื่อยมากๆค่ะ แต่ถอดใจไม่ได้เพราะลงเงินไปแล้ว มีเพื่อนๆที่น่ารักคอย support เยอะ ทั้งให้กำลังใจและอาสามาช่วยทำความสะอาด จนมาถึงวันเปิดร้านได้สำเร็จตามฤกษ์ระหว่างทางปีแรก ๆ ที่เปิดร้านสะดุดหกล้มเป็นว่าเล่นค่ะ เราเปิดร้านมาไม่ถึง ยี่สิบห้า วันก็โดนโควิดปิดหน้าร้าน เครียดและใช้ชีวิตลำบากมากๆค่ะ ไม่รู้จะเอายังไงต่อดี เพราะว่าร้านเปิดใหม่ ยังไม่ได้ทำการตลาด Delivery ก็ยังไม่ได้เข้า กว่าจะผ่านช่วงนั้นมาได้เสียน้ำตามาเยอะค่ะทำงานเหนื่อยมากๆ แต่ไม่เคยได้เงินเดือนเลย เป็นแบบนี้มาเกือบครึ่งปี จนที่แรกก็ถอดใจไม่อยากทำร้านแล้ว เพราะสถานการณ์ไม่ดี แต่เคยอัดคลิปอันนึง และเป็นไวรัลได้ออกข่าวด้วย ออกแทบทุกช่อง จริง ๆทำคลิปออกไปไม่คิดว่าจะเป็นไวรัลค่ะ เราแค่แชร์จากประสบการณ์ที่เรากำลังเจอ พอหลังจากคลิปนั้นเป็นไวรัล เราได้รับการ support จากหลายคนมากๆ มาให้กำลังใจและขอ support อยากจะให้เงิน เพื่อให้เปิดร้านต่อไป แต่สำหรับคนที่จะให้เงินเราเราไม่ได้รับไว้นะคะ โดยตุ้ยก็แจ้งว่าถ้าอยากให้เงินเปลี่ยนเป็นการจ้างให้เราทำงานให้เราส่งอาหารให้ดีกว่าค่ะเพราะตุ้ยกับเอไม่เคยคิดว่าอยากได้เงินใครง่าย ๆ เงินที่จะได้ควรมาจากการทำงาน เพราะครอบครัวเราสอนมาแบบนั้น พอเราเริ่มตั้งหลักได้ เราก็จ้างพนักงานมากขึ้น เราจะได้มีเวลาพัฒนาตัวเองและพัฒนาร้าน ถ้าถามว่าทุกวันนี้ร้านเสพเนื้อขายดีมากไหม ถ้ามองในมุมเราเราพึงพอใจค่ะ เพราะตั้งแต่วันที่เปิดร้านจนมาถึงวันนี้ มันพัฒนามาเรื่อยๆ ในแบบของเรา เราอาจจะไม่ใช่ร้านที่ขายดีมากๆ แต่เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราพึงพอใจณจุดไหน